ปิดเทอมแรกของลูกชาย พ่อแม่พาไปเที่ยวหลายที่เลยครับปีนี้ ขอบคุณลูกชายมากที่ทำให้พ่อได้เที่ยว เริ่มต้นโดยการดูดราก้อนบอล เที่ยวต่อที่ชลบุรี บางแสน กลับกรุงเทพไปดูไดโนเสาร์ที่จูราสสิกเวิลด์ต่อ
พอหมดราคาก็เหมือนหมาตัวหนึ่งสังคมมนุษย์ยึด
ยังไม่พอไปกันระยอง เล่นน้ำทะเล
ใจต้องเข้มแข็ง
ว่างหนึ่งวันก็ไม่พักไปไหว้พระที่แปดริ้วฉะเชิงเทรา
เราอย่าไปเอามาใส่
ปิดท้ายรับลมหนาวที่ปากช่องเขาใหญ่พาลูกไปดูเฮลิคอปเตอร์ เที่ยวสวนสัตว์ไหว้พระกันด้วยครับผม ถ้าไม่ได้ลูกชายพ่อไม่ได้เที่ยวเลยนะเนี่ยลอยกระทงปิดฉากกลับบ้าน สวัสดีครับ เจอกันปิดเทอมฤดูร้อน